สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งค่ะ ผ้าตัดชุดสีชมพูหวานๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าตัดชุดสีชมพูหวานๆนะคะ ส่งมอบนะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่สุมาลีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ คุณพี่บอกว่ารับผ้าตัดชุดเนาะที่คู่กับสีน้ำตาลเมื่อวาน <laughs> ที่นุ่มลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ พี่ๆค่ะ สั่งสีชมพูหนึ่งชุดจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดเนาะที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะเดี๋ยวมาให้ชมใกล้ๆ สีชมพูคือสวยมาก เซตนี้สวยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ เซตพรีเมียมเลยค่ะ เอาไปตัด สวยมากงานแต่งหวานหวานสวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หวานหวานสวยๆเลยนะ ตัดผ้าถุงได้นะคะ ตัดกระโปรงนะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวให้ชม สวยจัง นี่ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท จะได้ผ้านะคะ ผ้าทอเนาะ ตัวนี้เป็นงานผ้าทอนะ ขออนุญาตแจ้งก่อนว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอเครื่องยกขิดนะคะ ทอเครื่องยกขีดสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตามที่คุณลูกค้าได้เห็นเลยนะ เพราะว่านุ่มพยายามปรับแสงเนาะ ปรับแสงให้ใกล้เคียงกับสีจริงมากที่สุดคุณพี่คะ สีชมพูหวานๆค่ะ ลายแพรวาค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเนาะ รับผ้าเปลือกไหมไปด้วย ไปตัดเป็นเสื้อนะคะ เสื้อที่นุ่มสวมใส่ที่เป็นผ้าพื้นนะคะ จะเป็นผ้ารุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าคะทำไมนุ่มถึงแนะนำรุ่นนี้เพราะว่าใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญซักเครื่องเองเลย ซักเครื่องได้นะคะ สีไม่ตกนะคุณลูกค้านะ รีดง่ายมากๆด้วยค่ะ แนะนำให้คุณพี่นะคะนำไปตัดชุดเนาะไม่ว่าจะอ่าคุณพี่บอกว่าจะไปงานแต่งนะคะไปงานแต่งก็แนะนำสีชมพูนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะแนะนำเซตสีชมพูนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆเลยค่ะ และที่สำคัญเพิ่มเติมอะไรอีกหนึ่งผ้าเนาะเราตัดเป็นผ้าถุงหรือเป็นกระโปรงเนี่ยเราสามารถใส่กับเสื้อได้อีกหลากหลายตัวมากๆ มีสีอะไรบ้างคะ มีสีเขียวพาสเทลก็ได้ สีเขียวมิ้นท์เนี่ย สีเขียวนะ สีเหลือง สีขาว สีชมพูนะคะ เราสามารถไป adapt ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อลูกไม้ นี่สีชมพูอ่อนๆก็มีเห็นไหมชมพูอ่อนๆนะคะ สีชมพูบานเย็นใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะสามารถนะไป adapt ใส่กับเสื้อลูกไม้ที่เรามีอยู่ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าฝ้าย เสื้อใยกัญชง หรือว่าเป็นเสื้อเชิ้ตเก๋ๆ คือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญเนาะ ถ้าเรานะคะใส่เป็นเซต ใส่เป็นเซต ใส่เป็นชุดอย่างนี้ยิ่งสวย ยิ่งสวยขออนุญาตเลยว่าสวยมากเนาะ ใส่เป็นเซต ใส่เป็นธีมเดียวกันเนาะ คุณลูกค้าค่ะ เวลาเรา เวลาเราซื้อผ้าถุงเราก็อยากได้ผ้าสำหรับที่จะไปตัดเสื้อด้วย ทางร้านของเรานะคะ ก็เลยเนาะ อ่า ขออนุญาต ขออนุญาตแนะนำเลยเป็นผ้าตัดชุดชุดนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำเป็นผ้าตัดชุดสีชมพูชุดนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ พันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ให้คุณลูกค้านะคะนำผ้าไปตัดได้เลย ตัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซักนะ ไม่ต้องไปซักก่อนตัดนะ คุณลูกค้านะ ส่งตัดได้เลยนะคะ แจ้งช่างได้เลยบอกว่าอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอ อัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะ คุณลูกค้าคะเพราะว่าผ้าของเรานะคะ มีคุณภาพดี ไม่ต้องไปอัดแข็งอะไรให้มันแบบยุ่งยากเนาะคุณลูกค้าเนาะเสื้อก็อัดผ้ากาวเยลลี่บางๆ คือสามารถสวมใส่ได้เลย สามารถสวมใส่สวยๆได้แบบนุ่มเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมมันเข้าอกเข้าเอวมากๆ เพราะว่าผ้านะคะ อยากจะบอกว่ามันเป็นคุณสมบัติเดียวกับที่เป็นผ้าหมักโคลน เพราะว่าผ้า มีความแบบว่ายืดหยุ่น มีความยืดหยุ่น และที่สำคัญคือเข้าอกเข้าเอวสวย และที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือรีดง่าย รีดง่ายมากๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รีดง่ายมากๆนะ แล้วซักเครื่องได้เลย ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคากับการที่เรานะจะต้องไปจ่ายค่าช่างเนาะ เพราะว่าการส่งตัดเนาะ การส่งตัดสั่งตัดเนี่ย ค่าตัดผ้าถุง ค่าตัดเสื้อเนี่ยก็ชุดหนึ่งก็แพงอยู่นะคะ คุณลูกค้าเนาะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ทางร้านของเราก็คัดสรรเนาะ คัดสรรคัดเลือกผ้าที่ดีมีคุณภาพดีให้กับคุณลูกค้านะคะ ส่งต่อส่งมอบส่งต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเนาะ ได้นำไปใช้นะคะ ได้นำไปใช้ ได้นำไปใส่ได้ใช้งานได้จริง และที่สำคัญคือคุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคะ ของฝันของฝากจากร้านแม่มะลิผ้าไทยแบบจุใจให้อีกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สุมาลีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมากๆเลยเนาะที่โทรเข้ามาสั่งซื้อนะคะ สินค้าจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ จดเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่าแอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก M A L I ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ